วัดราชสิงขรสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้สถาปนากรุงธนบุรีแล้ว พระองค์ได้อัญเชิญหลวงพ่อแดงจากกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหล่อเนื้อสำริดมีสีแดง ปางมารวิชัย สมัยสุโขทัยมาประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งต่อมาพระครูบวรพัฒนโกศลเจ้าอาวาสได้บูรณะหลวงพ่อแดงโดยการลงรักปิดทองใหม่ ภายในพระวิหารมีพระพุทธรูปยืนเป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ปางต่างๆอีกจำนวน สิบสอง องค์ ประดิษฐานล้อมรอบหลวงพ่อแดง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สาม พระอุโบสถและพระวิหารได้เปลี่ยนให้เป็นศิลปะแบบจีน และมีการสร้างกำแพงแก้วล้อมรอบกั้นเป็นเขตพุทธาวาส นอกจากนี้ทางวัดยังได้จัดให้มีงานสมโภชหลวงพ่อแดงเป็นประจำทุกปี เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน